จะสาย art สาย NFT ยังไงก็ต้องมีเมาส์ปากกาที่ยอดเยี่ยม ถ้าใครสนใจสายนี้ผมขอป้ายยา XP Pen รุ่น Deco L Wireless หน้าแท็บเล็ต 10x6 นิ้ว ซึ่งให้ผิวสัมผัสที่ยอดเยี่ยม มาพร้อมปากกา X3 รุ่นใหม่ล่าสุดมีความไวถึง 10 เท่า ใช้ได้กับระบบปฏิบัติการ Windows Mac และ Android ผมลองใช้จริงแล้วเลยกล้าใช้คำว่าโคตรคุ้มกับราคาที่ต้องจ่าย ติดตามรายละเอียดและช่องทางการสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่าง ใส่โค้ด NECROSS รับส่วนลดพิเศษที่ xppen.co.th ด้วยนะครับ
ฮะ
เอาเลยเหรอ
เออ อยู่ไหนนี่
ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดเซนโซจินะฮะในย่านอาซากุสะซึ่งวัดนี้เนี่ยเป็นวัดที่ชื่อดังมากๆ
ครับ
ถ้าเกิดใครที่มาอาซากุสะเนี่ยก็เป้าหมายหลักเลยก็คือต้องมาสักการะที่นี่นะครับ แล้วก็วันนี้ถือว่าเป็นวันที่พิเศษมากเพราะว่าเขามีบูธนะฮะเนี่ย
ครับ อ่าบูธขาย
มาขายของกินแบบ
ของกินเยอะไปหมดเลย
เยอะไปหมดเลยแล้วก็แบบคลาคล่ำไปด้วยผู้คนนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเดินตรงนี้ก่อนนะก่อนที่เราจะไปผจญภัยกัน
ใช่ฮะ จะ บอกว่าคุณคนญี่ปุ่นเองอ่ะคุณแม่ผมมาอยู่ที่เนี่ยคุณแม่ผมอ่ะยังบอกเลยบอกอยากมานี่
เออ
ทั้งที่คุณแม่บอกว่าเดินทางประมาณชั่วโมงหนึ่งแต่คุณแม่ก็ไม่ค่อยมีโอกาสเขาบอกว่าวัดเนี่ยวัดใหญ่มาก
ชั่วโมงหนึ่ง ใช่ใช่วัดใหญ่จริง
กลางใจกลางกลางเขาเรียกอะไรกลาง
ใจกลางเมือง
โตเกียว
อ่าใช่
นะครับก็มาได้นะครับผมโอเคไปว่าแล้วเข้าไปสักการะกันดีกว่า
สักการะก่อนดีกว่าก็ถ้ามาที่ศาลเจ้านะศาลเจ้าที่ญี่ปุ่นเนี่ยทุกที่ที่เราไปเนี่ยก็จะมีเครื่องรางขายซึ่งเครื่องรางที่พกพาเนี่ยมันก็จะมีแบบมากมายเลยไม่ว่าเป็นสุขภาพดี
ครับ อืม เออ อ่า
สำเร็จในหน้าที่การงานขอให้สอบผ่านขอให้เด็กแข็งแรง
อ่า
นู่นนั่นนี่
สุขภาพแข็งแรงรักษาโรคภัย
ป้องกันภัยจากภูตผีปีศาจสิ่งชั่วร้าย
นู่นนั่นนี่เรื่องการเงินก็มีเรื่อง
แล้วที่สำคัญคือเครื่องรางที่เนี่ยนะเขาไม่ได้เหมือนแบบคือเขาทำแบบมันมีดีไซน์แล้วมันน่ารักมันน่ารักแล้วมันแฝงความเป็นญี่ปุ่นไว้
ครับ เออ ครับ
เวลาผมมาทีไรผมจะชอบซื้อกลับไปตลอด
ครับผม
เดี๋ยววันนี้ผมจะไปซื้อเครื่องรางอันหนึ่งเป็นเครื่องรางที่แบบว่าเงินเยอะ
เฮ้ย นี่เราถึง
พกแล้วเงินเพียบ
นี่เราข้ามขั้นแล้วเรามาถึงขั้นกระชิงของศักดิ์สิทธิ์กันแล้ว
ใช่
อนาคตเรากลับไทยเนี่ยผมว่าเราต้องมีแล้วล่ะ
ผมจะบอกผมมีแผน
เฮ้ย
เราซื้อเครื่องรางมันนี่ไปก่อนเป็นรูปค้อนตะลุมพุกที่ทุบแล้วเงินออกมา
อ่า โอเค
แล้วเดี๋ยวเราไปเล่นหวยขูดกัน
แย่
อ่า
แล้วพอเราถ้าเกิดสมมุติว่าเราได้ขึ้นมาจะอยู่ที่นี่กันเลย
ใช่
สร้างคอนเทนต์มันที่นี่
เดี๋ยวซื้อบ้านอยู่แถวๆเนี้ย
<laughs> บ้าบอกจริงเลยตายแล้ว
ไปเอาเครื่องรางก่อน อันนี้เธอแพนไปข้างบนได้ไหมเดี๋ยวให้เห็นเครื่องราง
นี่ฮะอ๋อ
อ่า ก็เครื่องรางเนี้ยสวยมากเลยเนี่ยสอบผ่านอะไรเงี้ย
ครับผม
Excuse me
ใช่ฮะ
I want this one ได้มาแล้ว เครื่องรางที่เป็นแบบ จะมีโชคทำให้มีโชคเรื่องเงินนะฮะ
ครับผม
เขาจะอยู่ในซองแบบนี้ นี่
อ่า
แล้วก็พอเปิดมาปุ๊บ
ไหนดูสิ
นี
โอ้เป็นค้อน
่ ใช่
คุณผู้ชมน่าจะเคยเห็นจากในภาพ
ภาพพวกเทพแห่งความสุขอะไรเงี้ยเขาจะมีถือ
แล้วก็อาจจะถูก present จากเกมหรืออะไรด้วยนะ จะเป็นรูปค้อนอย่างนี้นะฮะใช่ครับผม
เป็นพวกเทพโชคลาภอะไรเงี้ยแล้วก็นี่นะฮะข้างหลังจะเป็นตราสวัสดิกะ
อ่า
ก็เอาเป็นพวงกุญแจนะครับ
ครับ
เอาไว้ห้อย
อืม
นู่นนั่นนี่ที่เราพกติดตัวอะไรเงี้ยคือมามันคือดีไซน์มันสวยมากอะเครื่องรางอะ
อืม ครับผม ใช่ฮะ
นี่กระชิง
ความสำคัญของเขาก็คือลิซ่ามาเจอเลยทำให้เกิดซิงเกิลใหม่ของเธอ
คือ
มันนี่มันนี่มันไม่ขำเลย
ก็แม้จะเป็นที่กลางเมืองนะฮะแต่เราก็ยังหาวิวสวยๆจากสถาปัตยกรรมแบบญี่ปุ่นนะครับและที่สำคัญคือทุกวันหยุดเนี่ยหรือวันธรรมดาก็จะมีเห็นประปรายก็คือเหล่าบรรดาหนุ่มสาวนะครับที่ใส่ชุดประจำชาตินะครับ กิโมโนหรือยูกะตะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าอย่างไหนมันเรียกว่าอะไรนะฮะก็
ครับ
มีให้เห็นนะครับก็ถือว่าน่ารักดีอยากจริงๆอยากให้ประเทศไทยมีการใส่ชุดไทยมาเดินสยามอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะผมว่ามันก็เก๋ดีนะ
อืม สวยจริงๆฮะเต็มไปหมดเลย
มันเป็นอะไรที่แบบว่าหาที่อื่นไม่ได้อันนี้คือเสี่ยง
อ่ะ
CMC นะก็ให้บริจาค100
ครับ
เยน
ครับผม
เพื่อ CMC นะครับ
อ่า
โอ้โหแต่ว่าเบอร์นี่คือมันยังไงวะพี่โอ๊ต
เอ้ยไม่เป็นไรเราอ่านได้ เราไล่มาตั้งแต่1 2 3ไล่ไปเรื่อยๆถ้าเกิดคุณใครเคยเล่นดราก้อนบอลแซดนะครับการ์ด
อ๋อ
แน่หนึ่งแน่ค่า1ค่า2 3 4เห็นป่ะแล้วไล่ไปจนถึงข้างล่างน่ะน่าจะเป็น
เท่าไหร่15ป่ะ
ว่าอันนี้15ถูกต้องพี่อิ๋ว16 17 18 19 20แล้วก็ขึ้นมา21
20 อ๋อก็ทีละ 20โอเคอ
แล้วไล่ไป แค่นั้นเองัอ่ะ
นนี้เดี๋ยวเราหยอดก่อน100 เยน
นี่นะฮะ100 เยนอ่ะพี่อิ๋วก็อันนู้นนะของผมอันนี้
นะครับ แล้ว ก็ล้างมือด้วย
โทษครับ
เพื่อสุขอนามัย
ได้ฮะจึ๊กจึ๊ก
ที่ญี่ปุ่นเขาเน้นเรื่องการล้างมือมากนะ
จริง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 
จะเข้าร้านเข้าอะไรเขาก็ให้ล้างมือก่อนแม้กระทั่ง CMC ก็ตามนะครับ
ครับ ฮะ
อันนี้ก็คือ
อุ้ยหนักนะเนี่ย หนักและเย็นด้วยฮะคุณผู้ชม อ่ะ
ของผมอะไรครับเนี่ย
ไหนเอาพี่อิ๋วดูดิฮะ
มันมีกากบาทเนี่ยนี่ป่ะ
4 4 4 40ใช่อ่ะถูก4
นี่ป่ะนี่ป่ะ
50
นี่
50นะ50
น่าจะใช่
อ่ะหยิบมาเลย
เบอร์50โอ้โห
ของผม69เหรอ ใช่ปะ ใช่เนาะ
ใช่ใช่ใช่
โอเค
69เหรอไม่เลวนี่โอ๊ต
เดี๋ยวใจเย็นก่อน แล้วเราก็จะได้มานะฮะหนึ่งใบแบบนี้
เซียมซีกันเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
นะฮะเห็นเป็นแบบภาษาแบบอย่างเงี้ยนะเป็นตัวคันจงคันจิภาษาญี่ปุ่นอ่านไม่ออกแต่ว่าด้านหลังเนี่ยเขามีคำแปลภาษาอังกฤษให้นะครับซึ่งของผมเนี่ยเบอร์50ก็จะแบบถือว่าเป็นโชคธรรมดาระดับธรรมดานะแต่ของเซียนนี่คือแบบ
อ่า ครับ อ่า
ทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อย
ทรงอย่างแบดมาหน่อย
นะฮะคือความหมายของผมเนี่ยก็คือแบบว่า
ครับผม
จะ
จะสมหวังนะครับขออะไรก็จะสมหวังนะฮะอาการเจ็บป่วยถ้าเป็นอยู่ก็จะดีขึ้นนะครับของหายก็จะได้คืนคนที่รออยู่นะจะมาแต่ว่าอาจจะช้านิดนึงสมมุติว่าอยากมีลูกอย่างเงี้ยอาจจะมาแต่เดี๋ยวช้าหน่อยรอ9 เดือนเดี๋ยวมา
อืม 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 อ่าอุ้ย
อะไรอย่างเงี้ยทุย
อุ้ย
แล้วก็จะสร้างบ้านนะฮะจะโยกย้ายบ้านก็ดีทั้งคู่นะครับผมจะเริ่มเดินทางก็ดีนะครับคู่ชีวิตหรือว่าบริวารก็ดี ด้วยกัน นะฮะ
ครับผม
ก็ประมาณนี้ส่วนข้างบนมันน่าจะเหมือนแบบเป็นกลอนอ่ะมันจะคล้ายๆกันเขาจะแปลมาเป็นดอกจันข้างล่าง
เป็นกลอนเป็นกลอน อ่า ซึ่งคล้ายๆของผมเนี่ยก็จะเป็นกลอนเปรียบเปยนะฮะอารมณ์ประมาณว่าอุ้ยเป็นพระจันทร์ที่สวยสดใสแต่มีเมฆบังนู่นนั่นนี่แต่ว่าท้ายสุดในความหมายก็คือไม่ดีสักอย่าง
ครับผม ไม่ดีสักอย่างคือ
พูดสั้นๆก็คือมันค่อนข้างจะดวงไม่ค่อยดีในช่วงนี้
ที่ผมพูดเมื่อกี้เนี้ยนะที่ผมแปลของผมเมื่อกี้เนี้ยของเซียนคือแม่งตรงข้ามหมดเลย
ครับผม
แต่ว่าแล้วถ้าเกิดมันไม่ดีทำไงอ่ะ
นี่ฮะตรงนี้เขาจะมีให้เราเอาไปผูก
อ๋อนี่ไงถ้าเกิดคุณได้แบบโชคไม่ดีก็ผูกเอาไว้ที่นี่
อ่า
แล้วเซียนก็พับแล้วก็มัดไว้นะฮะเหมือนที่เขาทำกันนะฮะ
อ่าโอเคนะฮะเขามัดยังไงก่อนนะ
นี่มันต้องพับเป็นไอ้นี่ก่อน
มันพับมาเป็นแนวตั้งอย่างนี้เหรอ
พับอีกแล้วก็พับอีกทบหนึ่ง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพับอย่างนี
อันนี้เป็นพื้นที่สำหรับคนทรงอย่างแบดนะฮะ
้ อ่าครับผม
ก็เก็บเอาไว้แล้วทรงอย่างแบดแล้วก็แซดอย่างบ่อย แล้วอีกทบหนึ่ง
อ่า
ให้มันเล็กอีกทบหนึ่ง ก็ดีนะฮะก็ถือว่าหยอด100 เยนถ้าเกิดไม่ดีก็ ทิ้งไว้ที่นี่แต่ถ้าเกิดดีหน่อยก็เอากลับไปอันนี้ของผมนี่ธรรมดานี่ก็ถือว่าโอเคมากนะ
ครับ ก็คือเก็บไปกลับไปได้เก็บไปได้แต่อันนี้ก็คือเราก็เอามามัดไว้
ก็คือดี เก็บไปได้ เพราะว่ามันก็สมหวังบ้างอะไรบ้าง
พี tie it to เล็กนี่คือก็คือ
แต่ก็ผูกไว้กับราวนั่นแหละฮะ
อ่า
โอ้คนข้างๆเซียนก็ผูกสวยนะผูกแบบ มัดเหมือนมัดเชือกนะฮะมัดเงื่อนอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอเค นี่ไงโชคไม่ดีจริงด้วย <laughs> มัดปุ๊บแหลกเขาพังเลย
แหลกเขาพัง ไอ้บ้าเอ้ย นี่นี่นี่
ดึงดึงดึงหน่อยดึงหน่อยแน่นๆ นั่นแหละ ขาดนิดนึงช่างมัน
ประมาณ โอเคฮะ
ก็ถือว่าทิ้งไว้ที่นี่นะฮะเบอร์69นะครับผม
ประมาณนี้ ครับผม
ก็เรื่องการ CMC เนี่ยเอาจริงมันก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะอะไรที่มันทำแล้วสบายใจเนี่ยมันก็ดีแต่ว่า
เออ ครับ
ถ้าเกิดการใช้ชีวิตเนี่ยไม่ประมาทจะดีที่สุดนะค่อยเป็นค่อยไปอย่าทำอะไรที่มันแบบ
อืม ใช่ฮะถ้าเป็นบ้านเราของผมก็จะคุ้นเคยดีก็จะเป็น
ครับ
ศาลพระพิฆเนศที่ตรงสี่แยกห้วยขวางก็จะมีเสี่ยงเซียมซีแบบนี้เหมือนกันซึ่งพออันไหนดีก็ให้เอากลับติดตัวไปแต่อันไหนถ้าไม่ดีเนี่ยก็ให้ทิ้ง
ครับผม
ไว้เหมือนกัน
จะดีหรือไม่ดีก็ตามเนี่ยมันเป็นเครื่องเตือนใจในการใช้ชีวิต่
เตือนใจใช นะครับผม
ใช่นะฮะอย่าไปคิดว่ามันงมงายหรืออะไร
หรือถ้าเกิดสมมุติว่าแบบเฮ้ยโอ้โหเปิดมาแล้วแบบดวงไม่ดีเลยแล้วเราก็จะคิดว่าเราไม่ดีต่อไปอย่างนั้น
ถูกต้อง
เราก็คิดว่าเราไม่ประมาท
ใช่ใช่
อย่างที่พี่อิ๋วบอกแล้วเราก็พยายามสร้างกำลังใจแล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปนั่นเองนะครับประมาณนี้
ถูกต้อง นะฮะ ไปกินขนมเนี่ยกินขนมกินขนม
นะ โอ้ยถึงเวลากินนมแล้วเหรอโอเค
กินขนมอันนี้คือเขาเรียกว่าขนม10 เยนแต่ราคาไม่ใช่10 เยนนะราคาคือชิ้นละ500
ครับ
เยนมันเป็นขนมมันเป็นแป้งที่มีมอสซาเรลล่าชีสอยู่ข้างใน
เขาคือ ใช่แล้วเขาดีไซน์ให้เป็นรูปเหรียญ 10 เยนครับผม
เหรียญ 10 เยน โอเคชู
ไอ้ฟุตสึ เย่เย่
ซื้อ2อัน
ซื้อ2อันฮะ
เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ศาลเจ้าแห่งหนึ่งที่ชื่อว่าคันดะเมียวจินชายซึ่งถ้าใครมาอากิบะเนี่ยก็จากเรดิโอไคคางประมาณ900 เมตรนะก็เกือบกิโลหนึ่งก็เดี๋ยวเราจะเดินไปเพราะว่าที่ ศาลเจ้านี้จะมีเครื่องรางนะครับที่เอาไว้ใช้คอมพิวเตอร์เขาบอกว่าถ้าเกิดพกไว้ติดไว้ที่คอมนะครับคอมพิวเตอร์จะทำงานได้ราบรื่นนะฮะไม่โดนไวรัสคือจะได้รับพรจากสวรรค์นะครับผมเขาว่ากันว่ามันมีเดี๋ยวผมจะพาไปดูจะไปซื้อนะฮะไป ตอนนี้แผนที่เขาบอกว่า continue this way นะคือให้เลี้ยวขวานะแต่ข้างหน้าเราเนี่ยคือแบบเห็นมันเห็นป้ายศาลเจ้าแล้ว คือทางเดินขึ้นมานะคุณผู้ชม ดูนู่นหันไปดู มันเป็นเนินนะคุณผู้ชมอาจจะเห็นว่ามันเป็นแค่ถนนธรรมดาแต่มันเป็นเนินที่แบบชันมาก เหนื่อยทีเดียว ก็ ตอนนี้เราก็มา อยู่ที่หน้าศาลเจ้านะคันดาเมลจินนะครับ โอ้มีแต่เนิน ผู้คนเขาจะค่อนข้าง บางตากว่าที่ ศาลเจ้าเมจิหรือว่าวัดเซนโซจิอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็เจอที่จำหน่ายเครื่องรางแล้วนะครับเครื่องรางที่เราจะซื้อคือเบอร์9เขาเขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นเขาบอกว่าเป็นเครื่องรางที่เอาไว้ปกป้องรักษาความปลอดภัยข้อมูลไอทีก็ใช้แล้วจะไม่โดนไวรัสทำ YouTube ก็จะไม่โดนแฮ็กอะไรประมาณนั้นมันเป็นเรื่องของความเชื่อนะฮะซึ่งจริงๆแล้วมันผมว่ามันเป็นความอุ่นใจมากกว่าในแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวซื้อแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันจริงที่นี่ก็มีเครื่องรางอื่นด้วยนะแต่เขาเขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นต้องใช้ Google Translate หรือว่าต้องให้ผู้แปลภาษาอะไรเงี้ยมาแปลให้ ก็ถือว่าเครื่องรางของที่นี่ก็ออกแบบได้สวยงาม นะครับแต่แต่ละศาลเจ้าแต่ละวัดก็จะมีความสวยงามแตกต่างกันเหมือนที่เราเคยซื้อกันมานะ เราจะซื้อทั้งหมด6อันนะครับของจริงสวยมากนะ 3 4 5 6อันนี้คือเครื่องรางของจริงนะอันนี้ก็จะเป็นเครื่องรางแบบพกพานะฮะอันนี้เป็นพวกแบบสติกเกอร์ติดคอมนะฮะทำให้คอมทำงานราบรื่นได้รับอวยพรจากเทพอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งของจริงนี่คือแบบเนี่ยเขาทำเป็นเหมือนแผงวงจรนะ พวก CPU อะไรต่างๆนะฮะก็ สวยเลยอ่ะสวยเลยมันเหลือบทองแบบ สวยนะฮะ นี่ในที่สุดวันนี้ภารกิจแล้วก็สำเร็จนะฮะเครื่องรางจากศาลเจ้าคันดะเมลจินนะเป็นเครื่องรางที่ปกป้องความปลอดภัยของข้อมูลไอทีนะฮะอย่างที่เขามีความเชื่อกันซึ่งอันนี้เนี่ยผมมองว่ามันเป็นของสะสมอย่างหนึ่งก็แล้วกันอีกในหนึ่งเนี่ยมันก็มีความอุ่นใจนะมีความเป็นสิริมงคลที่เพิ่มขึ้นนะฮะผมไม่ได้จริงๆผมไม่ได้สายมูขนาดนั้นแต่ผมมองเรื่องของความสวยงามและความน่าสะสมอะไรเงี้ยถ้าเกิดใครที่มาอากิฮาบาระนะครับก็เดินหน่อยหรือว่าถ้าไม่อยากเดินก็นั่งแท็กซี่มาก็ได้นะฮะเพราะว่ามันก็เหนื่อยพอสมควรนะประมาณเกือบกิโลนะครับเดินมาเนี้ยแล้วก็เป็นทางเดินทางชันอะไรอย่างนี้อันนี้ก็สวยนะดูของจริงดิ สวยจริงๆแพ็กเกจจิ้งก็สวยคือมันมีความทองแบบทองทองนะครับ ดีดีดีของดีอันเนี้ยของดีต้องบอกต่อแต่ว่าบรรยากาศศาลเจ้านะครับโดยรอบเนี่ยเขาก็มีความร่มรื่นนะแต่ว่าใครที่ต้องการที่จะซื้อเครื่องรางเนี่ยต้องไปซื้อในนี้นะฮะเอโดโคเอโด Culture Complex นะครับซึ่งข้างในเนี่ยเขาก็จะมีแบบพวกขนมอะไรด้วย เข้าไปเจอเลยนะฮะบอกเขาก็ได้ number 9อ่ะ number 9อ่ะนะฮะเป็นเครื่องรางอันนี้ IT ของจริงสวยเวอร์คุ้มที่เดินมาถึงจะเป็นศาลเจ้าเล็กๆแต่ก็มีคนมาขอพรจากเทพไม่ขาดสายนะครับเดี๋ยวเราก็ไหนๆก็มาถึงแล้ว เดี๋ยวเราไปขอพรเทพเจ้าซะหน่อย เพื่อที่จะทำให้เครื่องรางเราขลังขึ้น เอาใหม่ดีกว่าวันนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจที่ศาลเจ้าคันดะเมลจินแล้วนะครับก็ ชอบสวยมาก ถือว่าคุ้มค่าที่เราเดินมาไกล แล้วก็อากาศอย่างเงี้ยจริงๆนะ ถ้าเกิดเป็นคนที่นี่นะผมก็หาเวลามานั่งชิลอยู่แถวเนี้ยก็ไม่เลวเหมือนกันนะ เย็นดีนะฮะ
หลังจากไปฟาร์มเครื่องรางแปลกๆนะฮะในที่สุดก็มาถึงเวลาที่เราต้อง test ดวงกันหน่อยแล้วว่าใช้ได้หรือไม่แต่ก่อนจะไปกันนะครับขอแนะนำโปรโมชั่นดีๆจากทาง Advice เหมือนเดิมกับโค้ดส่วนลดถ้าคุณต้องการซื้อสินค้าไอทีบน www.advice.co.th เนี่ยอย่าลืมใส่โค้ด NECROSS ก่อนกดชำระเงินนะครับเพราะมันจะทำให้คุณประหยัดขึ้นมากๆนอกจากจะประหยัดแล้วเนี่ยสั่งที่บ้านเขาก็ส่งไวแถมมีสาขาไปไกลถึงสปป.ลาวเลยทีเดียวคิดถึง IT คิดถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว
ครับผม
พี่ว่าวันนี้พี่ต้องไปจองโรงแรมเพิ่มแล้วน่าจะอยู่อีกสักเดือนหนึ่งว่ะ
เฮ้ยหนูขอตังค์สัก500 เยนได้ป่ะเดี๋ยวจะไปซื้อหนังสือคู่มือการเป็นคนรวย
มีที่นี่มีภาษาญี่ปุ่นด้วยเหรอ
ใช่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 
คนญี่ปุ่นก็อ่าน
แต่คนญี่ปุ่นอ่านอยู่แล้วเพราะว่าเขารวยกันบ่อยไง
ก็คือแน่นอนว่าวันนี้นะครับเราไปบัฟเครื่องรางกันมาแบบหลายศาลเจ้ามากๆตลอดช่วงเวลาที่อยู่ญี่ปุ่นแล้ววันนี้เลยเราก็จะเอาเครื่องรางความขลังทั้งหมดเนี่ยมาลงที่หวยขูด
ถูกต้อง
ที่ทำให้เรารวย นะฮะ
อ่ะ
รางวัลที่1นะครับเขาจะแบ่งเป็นนี่
นี่ครับข้างหลังนี่เลย
เป็น range นะฮะนี่ที่รางวัลที่1ที่ถูกเนี่ยจะได้1ล้านเยนนะฮะตามด้วย 50,000 10,000 1,000แล้วก็200ตามลำดับ
ใช่ครับ
แล้วก็ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นแบบ กี่รางวัลกี่รางวัลก็ว่าไป
ก็คือ1 ล้านเยนเนี่ยจะมีไม่เยอะมีประมาณ90รางวัล
ใช่ก็90ล้าน
โอ้ เฮ้ยเขาโหดเหมือนกันนะ
อันนี้อาจจะเป็นแพ็คเทพก็ได้นะรางวัลที่1 อยู่ในนี้5 ใบ
อ่ะไม่แน่ ไม่แน่
ซึ่งอันนี้ที่เราซื้อมานะครับแพ็คหนึ่งเนี่ยจะเท่ากับ 2,000 เยนในนี้จะมีหวยขูดทั้งหมด10ใบ
ใช่ ถูกต้องครับ
แต่แป้งซื้อมา20เลย
ใช่
จัดเต็ม
เพราะว่าแน่นอนก็คือแบบว่ากะว่ารวยสักแบบรางวัลที่หนึ่งใช่ไหมแล้วก็สองสามสี่ก็คือไล่มาเลย
ก็ อ๋อเอาทุกรางวัลเลย
อืม ครับผม
ไปเดี๋ยวเราไปขูดกันฮะ
ใช่ เดี๋ยวก่อนนะ ก่อนหน้านี้เนี่ยจะบอกว่าเขาเนี่ยเป็นหวยขูดแบบ วันพีซเหมือนกัน แต่เป็นเซตของโซโลนะคะอันนี้ จะหมดไปเมื่อวันที่7นะคะ เดือน2ซึ่งวันนี้วันที่8แล้ว
ก็เป็นนามิมาแทน
ก็จะเป็นนามินะคะ
อันนี้มันเป็นตามลำดับขึ้นเรือเลยปะ
เอ้ยไม่แน่นะ
ใช่ไหมเพราะคนแรกน่าจะเป็นลูฟี่ป่ะเพราะว่าคนที่สองมันคือโซโลคนที่สามก็คือนามิ
อืม
ป่ะที่เจออ่ะ
ก็อาจจะใช่มาเดี๋ยวเรามาคุยกันเลยดีกว่าพี่สิ่งที่เราอยากได้ตอนนี้ก็คือจะเป็นหมวก
ป่ะ
นี่ จะเป็นหมวกนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของลูกเรือลูฟี่นะคะผม ตรงนี้เลย
ก็ถ้าเกิดเรียงกัน3อันเป็นเหมือนบิงโกก็คือจะได้ล้านเยน
ใช่ แต่จะอันเนี้ยมันจะแปลกไปก็คือก่อนหน้านี้พี่อิ๋วอาจจะทำเป็นแบบ9ช่องถูกปะแต่อันเนี้ยจะเป็น6ช่อง ซึ่งถ้าเกิดว่าพี่อิ๋วได้ทั้งหมด3อันก็คือได้เลยไม่ต้องเรียง
ก็คือ อ๋อเหรอ
ใช่ไม่ต้องเรียง สัญลักษณ์ทุกอย่างก็คือแบบว่า เอาแค่มีสัญลักษณ์พอ
3อันอ๋ออย่างนี้ดีง่าย
3อัน
easy รางวัลที่ 1มาแน่ผมบอกเลย
มาฮะ ผมคุยก่อนเลยละกัน
โอ้ทำตัวไม่ถูกเลยรวย
ไม่มาถึง2อันแล้วอะ
200เยน
กล้องส่องทางไกล
ถ้าแป้งได้อีกอันหนึ่งก็คือ
ก็คือได้นะ
เฮ้ยได้จริง200เยนมาเลยใบแรก
ใบแรก200เยนครับผม
ประเดิมไปก่อน
ถูกต้อง แล้วพอเวลาเขาแบบว่าถูกรางวัลแบบนี้ใช่ไหมคะ เราเอาไปขึ้นเงินเนี่ย พนักงานเนี่ยเขาจะขูดตรงนี้ เนี่ยพี่อยู่จะเห็นไหมตัวนี้มันจะเป็นสีฟ้าเขาจะขูดเพื่อที่จะเป็นบาร์โค้ดแล้วก็เอาไปขึ้นเงินให้กับเรา
เป็นบาร์โค้ดใช่ไหม เฮ้ยแป้งเราทรงเดียวกันเลย
เฮ้ยทรงอย่างแบดอะ
นี่ กล้องสองงาน
ครับผม
นี่เหมือนกันเลย
เฮ้ยแบบเดียวกันไหมเนี่ย
เดี๋ยวดูเดี๋ยวขูดมุมนี้เดี๋ยวรู้เลย นี
เฮ้ย200เยน
่ 200เยนเปิดประเดิมไปก่อนโหแป้ง
เฮ้ยคืออย่างน้อยเรา 2,000เราก็ได้200แล้วนะ
สกรีนมาเหมือนกันเลยดูดิเหมือนกันเปียบ
เออเซตเดียวกันไหมเนี่ย
วิพี่ได้สมอมีโอกาสได้1,000 เยนนะนี่
เฮ้ย
กล้องมาแล้ว
ใช้ได้ใช้ได้
พวงมาลัยเรือ นี่10,000 เยน
เฮ้ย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 
เฮ้ยสมอ
เฮ้ย
แต่สัญลักษณ์ JI นี่คืออะไรอ่ะมันจะมีภาษาอังกฤษ
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเราแค่เอาแค่ตามรูปร่างก็พอ
อ๋อ
โอ้ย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 พวงมาลัยเรือ
เฮ้ยลุ้นสมอว่ะ เออลุ้นพวงมาลัยว่ะ พวงมาลัยกับสมอ
อันไหนได้อันไหนโอ้โหกล้องมาเลย
โอ้โหโบไปเลยครับผมไม่ถูกนะฮะ
ของผมนะฮะขูดกันแบบยาวๆแบบให้ลุ้นกันเห็นกันชัดๆส้มๆ ถ้าได้ส้มอีกอันนึงก็จะมีสิทธิ์ได้50,000 เยนนะคะ
นี่พี่ก็ส้มๆมาเหมือนกัน เฮ้ย หมวกลูฟี่มาแล้ว
เฮ้ย
รางวัลที่หนึ่งอยู่นี่เฮ้ยหมวกลูฟี่มาสองแล้วแป้ง
เฮ้ย บ้า จะลุ้นส้มหรือจะลุ้นหมวก
หมวก ลุ้นหมวกสิลุ้นส้มทำไมล้านเยน เอาละวะทีละช่อง
เฮ้ยกล้องมากล้องมา
ไม่นะไม่นะขอนะขอหมวก
หมวก
โธ
โอ้โหกล้อง่ว่ะ
ทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อย
ของหนูก็แซดเหมือนกันนี่ดู รางวัลกือเลย โอ้ย
หรือว่าเราต้องเอาเหรียญ500 เยนมาขูด
เราเหรียญ100 เยนเราน้อยไปปะ
ผ่านไป3ใบแล้วเหลือใบเดียวโหเป็นเศร้า เฮ้ยเอาอีกแล้วคุณ
เฮ้ย
ลูฟี่มา2อีกแล้วครับ
นี่เราจะได้เป็นลูกเรือที่รวยที่สุดหรือเปล่านี่
ล้านเยนในมือผม
เฮ้ย
กล้องกล้องกล้อง
แว่น กล้องของหนูได้แว่นสอง ยังไง
สมอ คือต้องลุ้นสมออ่ะหรือหมวก
เฮ้ยของหนูได้ 200 เยนนะพี่อิ๋ว
โห
มักน้อยอ่ะมักน้อย
โบอีกแล้วฮะ โหเอ้ยลูฟี่
นำไปก่อนที่400 เยนนะคะของผม
ครับผม
หมวกลูฟี่
คราวนี้ส้มนามิ กับสมอ
สมอ
แว่น
จะบอกว่าความสนุกของเขาคือแบบว่าเราได้ขูดแล้วเราก็ได้แบบเหมือนเล่นเกมบิงโกไปด้วยเนาะ
โหโบเลยอ่ะ
อันนี้ก็โบ <laughs> ดูความโบ
โบรัวๆ
เฮ้ย คือ
เราจะขูดแนวนอนมั่งเปลี่ยน
ตอนนี้ ถ้าเราเทียบกันก็คือของหนูอ่ะ4,000 เยนของพี่อยู่2,000 เยนถูกป่ะ
อ่า
ของพี่อยู่ได้มา2,200ของหนูได้มา400คือแบบเศร้ามากนะเจ๊งนะตอนนี้เจ๊งอยู่
อันนี้คือแบบว่าสามารถเอามาไม่เหมือนกันสักอันเลย
ใช่ครับ
ไม่รู้จะเอาความหวังไว้ตรงไหนอ่ะหวังกับส้มนามิก็ได้
เอาตรงๆนะหนูขอแค่ส้ม
ส้มนามิก็ 50,000 เยนว่ะคุ้มๆอยู่
พี่อยู่ยังไงส้ม
พวงมาลัยอ่ะพวงมาลัยกับส้ม
นี่ขอแค่ส้มขอแค่โอ้โห
กะโหลกมาปะโถเอ้ย
ของหนูลุ้นส้มเหมือนกันครับ ส้ม เอ้ยจะส้มหรือจะ
เฮ้ยเอากะโหลกมาดิ
โลโก้ก็ได้โลโก้กะโหลกก็ได้ โอ้โห
โบไปแล้ว
มาทำไมเนี่ยไอ้พวงมาลัยเอ้ย
เฮ้ยพี่ลุ้นส้มอีกแล้วแป้ง50,000 เยน
จัดไปเด้
เฮ้ย200 เยนกระดิ่ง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 
ภูมิใจอ่ะดีใจอ่ะนี่ยังอยู่ในช่วงขาดทุนอยู่นะ
ก็ยังดีอ่ะ ก็ยังดีก็ยังดี
ของหนูครับลุ้นส้มครับ ถ้ามีส้มก็คือจบ
โอ้ไม่มีเลย
ก็คือจบไปตั้งแต่แรกแล้วไม่มีอะไรเลย
เศร้าจัด มาของผมมั่ง โอกาสได้200เยนมาอีกแล้วนะฮะ กล้องส่องทางไกลมาอีกแล้ว
การันตีความ
อ้าวได้200เยนครับผมกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่ง
เฮ้ยพี่อิ๋ว
เอ้าได้เลยเหมือนกันกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่ง
เฮ้ย
มันมีสิทธิ์ที่จะลุ้นได้ทับกันไหม แบบได้เป็น 3-3 เออ
แบบ 2รางวัลเหรอเออก็อาจจะมีสิทธินะอันนี้
โอ้ดูดิ
600 เยนครับ
ใบนี้ดูดีมากเลย
มันเอามาหลอกเราไงไอ้สองอันนี้มันเอามาหลอกเรา
ก็ได้200 เยน นะฮะ เท่ากับซื้อ1,000ได้600เยนแล้วตอนนี้เฮ้ยซื้อ 2,000 คุ้มไหมนี่
โอ้ยของหนูความหวังหมดความหวังหนังน้ำตาริน <laughs> ว่าไง
แป้ งดูนี่
เฮ้ยทำไมมันทรงมาอย่างดีขนาดนั้นน่ะ
หาหัวกะโหลกอย่างเดียวฮะหาหัวกะโหลกอย่างเดียว ไม่เอาอย่างอื่นพวงมาลัยไม่เอา
แต่ถ้าได้ก็โอเคนะพวงมาลัยนะ10,000 เยนนะ เฮ้ย
สมอไม่เอา
กะโหลกกะโหลกกะโหลก
โอ
โอ้ยใส่สมอนะ
้ คือเป็นการให้ความหวังแบบใส่สมอเท่เสมออะ
เออ
เหลือกี่ใบ
ใบสุดท้ายแล้ว หมดตูด
เดี๋ยวนะ2,000ได้มา600แล้วพี่ว่า
ได้มา 600
โคตรเจ๊งอะเจ๊งกระบง
ทีละอันไปเลย
รอลุ้นครับรอลุ้น
สมอมา พวงมาลัยมา หัวกะโหลกมา พวงมาลัยลุ้นพวงมาลัยแล้วตอนนี้นะฮะ
เอ้ยเอาแค่พวงมาลัยก็คุ้มแล้วนะสุดคุ้ม ขอแค่พวงมาลัยเท่านั้น <laughs> แว่นมาละ
กล้องมากล้อง
แว่นสองอะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันขายให้พี่อยู่ซอยได้200ป่ะ
200ก็เอา โถ่เอ้ย
ไม่ได้เลย เรื่องของหนูเรื่องของหนู
ก็คือจุ้ง
คันบังคับ2นะครับ ก็ได้แค่นั้นแหละ
โอ้โหโบโบโบ
ร่วมด้วยช่วยกัน
หรือว่าเราเอาเหรียญราคา100 เยนขูดมันก็เลยไม่ได้เฮ้ยส้มมาคู่อ่ะ
เฮ้ย
แป้ง
ถ้าได้ส้มนี่พวกเราถือว่าปลดหนี้นะ
50,000 เยน 50,000 เยน
พวกเราปลดหนี้นะ
หัวกะโหลกก็มาเฮ้ยหัวกะโหลก double กะโหลกแป้ง
double โล
แป้ง
หนู double
พวงมาลัย
พวงมาลัย ที่ โอ้โห
เฮ้ย
คือมันอะทำให้เรารู้สึกหวาดเสียวนะ
ชอบให้ความหวัง
ให้ความหวังเราเสมอ อันเนี้ยแม้แต่แว่นอะก็ยังไม่ได้เลยนะกล้อง
เออ
นี่ก็คือมาดูกองนี้ครับทุกคนกองนี้คือกองเจ๊งนะ กองนี้คือกองได้
กองได้คือได้ไปคนละ600 เยน
เออโคตรเศร้าเลย
มาอีกแล้วนะฮะคือฝั่งนี้เนี่ยไม่มีความหวังอะไรเลย
จ้ะ
เป็นส้มกะโหลกแว่นเอ้ยกล้องแวะกล้องมาอีก ส้มเฮ้ยลุ้นส้มแป้ง
ไอ้ลุ้นส้มลุ้นส้มเฮ้ยขอ
ลุ้นส้มกับเฮ้ยส้มว่ะเอ้ากะโหลกโถเห็นมันกลมๆโถ
โถพี่เว้ย ความหวังของเรา น้ำตาไหลลิน ดูดิทุกคนมันมีโอกาสออกยากมากอ่ะคือโอกาสอ่ะเนี่ย
ก็รางวัลที่หนึ่ง
ลองดูข้างหลังนะ โอกาสที่เราจะได้ไอ้ อะไรนะอันแรกอ่ะกล้องใช่ป่ะมีทั้งหมดตั้ง5 ล้านกว่า
อ่า
รางวัลนะ แต่ว่า1,000เนี่ย180,000อ่ะเราจะอยู่ใน180,000บ้างไม่ได้หรอ
ใช่
มันไปกองอยู่ตรงไหนหมด
นั่นน่ะดิ
พี่อยากอยู่ใน90อ่ะ
หนูก็อยาก
ได้มาอีก200 เยน
โอ้ได้แต่ไอ้แว่นน่ะ
ได้เป็น
ได้แต่กล้องอ่ะ
กล้องส่องทางไกลมา200เยน
เฮ้ยผมก็ได้พี่อิ๋ว
อะไรอุ้ยถูกกันรัวๆเท่ากับตอนนี้แป้งได้มาทั้งหมด
นี่ได้เหมือนกันได้เหมือนกันกล้อง
1,000 เยน
1,000 เยน โอ้1,000 เยน
1,000 เยนได้มาครึ่งหนึ่งได้มาครึ่งหนึ่ง
โอ้ย
เหลือกี่ใบเนี่ย
เฮ้ยยังไม่แป้งไม่ครึ่งดิ
สองใบนะ
แป้งซื้อไปเท่าไหร่
4,000 เยน
4,000 4,000ได้มา1,000ยังขาดทุนอยู่อีกเยอะ
น่าเกลียดจังเลยอ่ะแต่เนี่ยแหละ1 ล้านเยนจะอยู่นี่
จริง
ขูดต่อไปครับ ความว่าเอ้ย
เฮ้ยนี่ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว
โอ้ยโอ้โหเมื่อกี้ตอนแรกหนูเห็นอันนี้เป็นหัวกะโหลก
พี่ก็ตกใจเลย
บ้าเอ้ยเกือบได้เป็นเศรษฐีเงินล้านแล้วเชียว
นี่ถูกแล้วนะฮะ ก็
เหมือนมันการันตีว่ายังไงอ่ะเราก็ต้องถูกรางวัลแบบไอ้ที่มันเป็นแว่นส่องอยู่แล้วป่ะ
200 เยน
น่าจะกล้องอย่างนั้นนะ
ใช่
ไม่งั้นมันจะดูแบบเกลือเกินไป
เหลืออีกสองใบเองเหรอสองใบสุดท้ายแล้วเหรอ
เนี่ยหนูใบสุดท้ายแล้วเนี่ยเฮ้ย ไปทรงดีมาก
เฮ้ยทรงอย่างแบดว่ะ
ขอร้องล่ะ วัดที่เราไปไหว้มาทุกวัดเลยขอให้ช่วยสนับสนุนลูกให้ได้หัวกะโหลกอันนี้สักช่องหนึ่งด้วยเถิด
เออ
พี่อิ๋วยังไงของพี่อิ๋วอะ
เฮ้ยเฮ้ยลุ้นกะโหลกอีกอันหนึ่งเหมือนกันว่ะแป้ง้
เฮ ย พี่อิ๋วก่อนเลย
ลุ้นกะโหลกกับพวงมาลัยนะของผม
ขอพวงมาลัยก็ได้อะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่
พวงมาลัยก็ยังได้10,000 เยน
สถิตอยู่ที่แห่งนี้ โอ้เอ้ยอะไร อะไรอะ
เฮ้ย
มันเป็นตัวอักษร
เฮ้ยเหมือนกะโหลกเลยแป้ง เหมือนปลายหมวกลูฟี่เลย
บ้า ใช่หรอ ทุเรศ
โอ้โห
ดูหนูดีกว่าลุ้นทีละอัน
ไม่ถูกเลย
ถึบถึบ ถึบถึบเอ้ย โอ้โหซัม ไอ้พวงมาลัย
มันพวงมาลัยกับก้านของหัวกะโหลกมันคล้ายๆกันนะ
อ่ะ เอ
เนาะ
อ
ถึบถึบ ถึบถึบ
ส้ม
ส้ม อันสุดท้ายละ
กะโหลกกะโหลก
ถึบ ยังไง
เฮ้ย
ยังไง
เฮ้ยเหมือนอ๋อพวงมาลัยพวงมาลัยป่ะเฮ้ยแต่พวงมาลัยก็ได้หมื่นได้10,000
ใช่เหรอ
เยนดิ อ้าวส้ม
ส้ม
โอ้มันเอากลมๆมาหลอกอ่ะ
โคตรแย่ เลย
ก็ สรุปรวมนะฮะของผม
ครับผม
2,000 เยนได้คืนมา600แล้วของแป้ง
ของไป
นับเลยนะใบละ200 เยน
นับไปเจ๊งหรือนับไปไหน
นับใบถูก
นับไปถูกเหรอ
เนี่ยใบละ 200
อัน 1 2 3 4 5 6
ก็ได้มา 1,200 เยนจาก 4,000
6,200 เยน ครับผมก็ถือว่ากินแกลบเจ๊งไป
ก็ ถ้าผมศูนย์ไป 1,400 เยน
ครับ
ส่วน
ผมศูนย์ไป2,800 เยน
800 เยน
ก็เล่นไว้ขำๆสนุกสนุกอย่าหวังรวยแล้วกัน
ใช่ใช่ใช่
ถ้าใครแบบจะหวังรวยกับสิ่งนี้เนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างยาก
เอาเป็นว่าถ้าเกิดมีเงินเยนเหลือเป็นเหรียญเหลือแล้วไม่อยากไปหยอดกาชาอะไรเงี้ยก็มาซื้อได้ครับหยอดสนุกสนุก
อ่า ครับผมแต่แนะนำให้ไปหยอดตุ๊กตาดีกว่าได้ความสนุก
อันนี้ได้ความเศร้าอ่ะอันนี้ไม่สนุกอ่ะ
ได้ความเศร้า ความเศร้าและความท้อแท้
ไปเดี๋ยวเราไปขึ้นเงินก่อนนะฮะ
ไปแลกเงินกัน